สวัสดีครับพี่น้อง ผมจารุสิทธิ์ครับศิษยาภิบาลคริสตจักรยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนมัสการการอธิษฐานการฟังพระวจนะ กับคริสตจักรกระบี่แบปติสต์ของเรานะครับ ทุกๆคืนวันพฤหัสโดยปกติแล้วเวลา 1 ทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับ เราจะมาโบสถ์มาอธิษฐานด้วยกันนมัสการพระเจ้าด้วยกัน แต่เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ก็ทำให้พวกเราต้องเว้นระยะห่างทางสังคมกันสักหน่อยนะครับ ก็คิดว่าอีกไม่กี่วันนะครับ เราจะสามารถมานมัสการพระเจ้าด้วยกันได้ที่โบสถ์นะครับ แต่ตอนนี้เรายังคงใช้วิธีการนมัสการออนไลน์ ไปก่อนนะครับ พี่น้องทุกคนสบายดีนะครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ ขอบคุณมากสำหรับทุกคน ที่อธิษฐานเผื่อกันและกัน แล้วก็ เมื่อ ไม่กี่วันก็เห็นมีมะม่วงมุดใช่ไหมครับ แล้วก็ขนุนนะผลไม้ที่พี่น้องก็มาวางไว้หน้าบ้าน แม้ไม่บอกนะครับว่าใครเป็นคนเอามา ไม่มีไลน์มาบอก ไม่มีโทรศัพท์มาบอกแต่รู้ครับว่าใครเอามาขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกคนจงได้รับพระพรจากพระเจ้านะครับ ให้เรามานมัสการพระเจ้าด้วยกันครับ มีของบางสิ่ง ที่ฉันไม่รู้ มีที่บางแห่ง ฉันไป ไม่ได้ แต่ฉันแน่ใจ ในท่านผู้หนึ่ง พระเจ้าเที่ยงแท้ที่แท้ในใจในชีวิตฉัน พระเจ้าเที่ยงแท้ แน่ในใจฉัน พระเจ้าเที่ยงแท้พระพระทัยฉันให้พ้นความตาย ความรักพระองค์ นั้นแสนชื่นใจ พระเจ้าเที่ยงแท้ที่แท้ในใจในชีวิตฉัน ญาติอาจสงสัย มิตรอาจเหยียดหยาม พี่น้องทั้งหมดอาจลาฉันไว้ แต่ชีวิตฉัน อยู่ในพระเจ้า พระเจ้าเที่ยงแท้ที่แท้ในใจในชีวิตฉัน พระเจ้าเที่ยงแท้ แน่ในใจฉัน พระเจ้าเที่ยงแท้เพราะพระทัยฉันให้พ้นความตาย ความรักพระองค์ นั้นแสนชื่นใจ พระเจ้าเที่ยงแท้เที่ยงแท้ในใจในชีวิตฉัน ท่านอาจผิดหวัง ในคนบางคน ท่านอาจชอกช้ำในความล้มเหลว แต่พระช่วยฉัน ในความผิดหวัง บันดาลความเศร้าให้กลายเป็นความชื่นชมยินดี พระเจ้าเที่ยงแท้ แน่ในใจฉัน พระเจ้าเที่ยงแท้เพราะพระทัยฉันให้พ้นความตาย ความรักพระองค์ นั้นแสนชื่นใจ พระเจ้าเที่ยงแท้เที่ยงแท้ในใจในชีวิตฉัน จงมีความเชื่อในพระองค์เถิดพระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจของเราเข้าพึ่งพิง จงมีความเชื่อในพระองค์เถิดพระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจของเราเข้าพึ่งพิง มีความเชื่อสักนิดภูเขาก็เคลื่อนได้ เปลี่ยนสิ่งร้ายหนักใจกลายเป็นดี รวมความเชื่อรวมใจ รวมกันใช้ฤทธิเดช จะได้เห็นถึงการอัศจรรย์ ดูคนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษาตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้วที่ยากเกินไป มารวมใจเชื่อในพระเยซู จงมีความเชื่อในพระองค์เถิดพระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจของเราเข้าพึ่งพิง จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจของเราเข้าพึ่งพิง มีความเชื่อสักนิดภูเขาก็เคลื่อนได้ เปลี่ยนสิ่งร้ายหนักใจกลายเป็นดี รวมความเชื่อรวมใจ รวมกันใช้ฤทธิ์เดช จะได้เห็นถึงการอัศจรรย์ ดูคนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้วที่ยากเกินไป มารวมใจเชื่อในพระเยซู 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 แทน บูชาภายในดวงใจ สภาพอย่างไรขอคุณจงตรวจพินิจทวนที หรือว่ามันผุ มันกร่อนสิ้นดี สนิมมลทินราคี เกลอกลังเหลือที่ จะหาดีไม่มีไฉน แท่น บูชาในดวงใจคุณ มันคงสมบูรณ์และยังอบอุ่นด้วยรักยิ่งใหญ่ หรือคุณยังโกรธยังเกลียดผู้ใด เคียดแค้นแผนการในใจไฟสูงมากใหญ่ ล้นไปด้วยการอธรรม องค์พระเจ้าไม่ปรารถนาจะรับเพียงเครื่องบูชาจากตัวท่านผู้เดียวจงจำของเพื่อนบ้านด้วยโปรดไปคืนให้เขาแล้วนำมาร่วมในความรักเลิศล้ำจงทำตามพระผู้ตัดสิน แท่นบูชาภายในดวงใจ หากต้องการไฟของพระเจ้าตกมาเผาไม่สิ้น ต้องบริสุทธิ์ปราศจากมลทิน หมดแล้วบรรดาราคินถวายทั้งสิ้น พร้อมแล้วบนแท่นบูชา องค์พระเจ้าไม่ปรารถนา จะรับเพียงเครื่องบูชาจากตัวท่านผู้เดียวจงจำ ของเพื่อนบ้านด้วยโปรดไปคืนให้เขาแล้วนำมาร่วมในความรักเลิศล้ำจงทำตามพระผู้ตัดสิน แท่นบูชาภายในดวงใจ หากต้องการไฟของพระเจ้าตกมาเผาไม่สิ้น ต้องบริสุทธิ์ปราศจากมลทิน หมดแล้วบรรดาราคินถวายทั้งสิ้น พร้อมแล้วบนแท่นบูชา พี่น้องครับพระคัมภีร์วันนี้ที่เราจะมาเรียนด้วยกันผมจะ แบ่งปันกับพี่น้องในเรื่องการรับใช้พระเจ้านะครับก็จะหนุนใจให้ทุกคนได้มีโอกาสได้รับใช้พระเจ้าไม่ใช่แค่รับใช้เฉยๆแต่รับใช้พระเจ้าอย่างร้อนรนอย่างเอาจริงเอาจัง แล้วก็ ต้องการให้พี่น้องได้พัฒนาคุณภาพชีวิตของเราเพื่อที่จะ รับใช้พระเจ้าให้มีประสิทธิภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเอาละครับเรามาดูพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันพี่น้องถ้ามีพระคัมภีร์ก็เปิดไปที่พระธรรมเอเฟซัสบทที่4ข้อที่11 12นะครับ เอเฟซัสบทที่4ข้อที่11 12พระวจนะของพระเจ้าบอกว่า เอเฟซัสบทที่4ข้อที่11 12ของประทานของพระองค์ก็คือให้บางคนเป็นอัครทูตบางคนเป็นผู้เผยพระวจนะบางคนเป็นผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐบางคนเป็นศิษยาภิบาลและอาจารย์เพื่อเตรียมธรรมิกชนให้เป็นคนที่จะรับใช้เพื่อเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ให้จำเริญขึ้นเอาละครับเรามาดู จากพระคัมภีร์ตอนนี้ตอบคำถามนิดนึงครับ พระเจ้าประทานของประทานให้แก่หลายคนนะครับใช่ไหมครับให้ มีอะไรบ้างครับให้เป็นอะไรบ้าง บางคนเป็นอัครทูต บางคนเป็นอะไรครับ ผู้เผยพระวจนะ บางคนก็เป็น ผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐ บางคนก็เป็นศิษยาภิบาลและอาจารย์อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ นั่นคือในข้อที่11ดูต่อข้อที่12นะครับที่อ่านไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ ผู้นำเหล่านี้ช่วยกันเตรียมเราให้เป็นอะไรครับ อยู่ข้อที่ 12 ครับ เพื่อเตรียมธรรมิกชนคือพวกเราให้เป็นอะไรครับ ให้เป็นคนที่จะรับใช้ ก็คือให้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า เพื่อเราจะทำอะไรครับ เพื่อเราจะช่วยกันเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ก็คือคริสตจักรให้จำเริญขึ้นเอาละครับพี่น้องครับ ของประทานที่พระเจ้าประทานให้กับผู้นำนะครับ บางคนก็เป็นอัครทูต บางคนเป็นผู้เผยพระวจนะ เป็นผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐเป็นศิษยาบาลเป็นอาจารย์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ผู้นำทั้งหมดทั้งสิ้นเหล่านี้เนี่ยนะครับ ก็มีหน้าที่คือเพื่อเตรียมผู้เชื่อหรือธรรมิกชน ให้เป็นคนที่จะได้รับใช้พระเจ้า เพื่อว่าทุกคนเนี่ยไม่ใช่เฉพาะผู้นำนะครับ ผู้นำเนี่ยมีหน้าที่เตรียมธรรมิกชน ก็คือคริสเตียนผู้ที่เชื่อ ส่วนคริสเตียนนั้นมีหน้าที่ในการที่จะไปรับใช้พระเจ้า ช่วยกันรับใช้พระเจ้า ที่จะทำให้พระกายของพระคริสต์จำเริญขึ้น แสดงว่าทุกคนมีส่วนที่จะทำให้คริสตจักรก็จำเริญขึ้น ก็เหมือนกับอวัยวะในร่างกายของเราเนี่ยนะครับ ทุกๆอวัยวะก็มีความสำคัญในการที่จะทำให้ร่างกายหรือถ้าในฝ่ายจิตวิญญาณคริสตจักรก็คือพระกายของพระคริสต์ใช่ไหมครับ ให้มีความแข็งแรงหรือแข็งแกร่งหรือจำเริญขึ้นนะครับ สุขภาพดีขึ้น เอาละครับ ไปดูต่อครับในพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งยอห์นบทที่ 12 ข้อที่ 26 นะครับ ยอห์นบทที่ 12 ข้อที่ 26 พี่น้องมีพระคัมภีร์ไหมครับ ถ้ามีก็เปิดดูได้ แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรครับ ผมจะพยายามที่จะขึ้นในจอให้นะครับ ถ้าทำได้ ยอห์นบทที่ 12 ข้อที่ 26 บอกว่า ถ้าผู้ใดจะรับใช้เราผู้นั้นก็ต้องตามเรามา และเราอยู่ที่ไหนผู้รับใช้ของเราจะอยู่ที่นั่นด้วย ถ้าผู้ใดรับใช้เราพระบิดาก็จะทรงประทานเกียรติแก่ผู้นั้น โอ้ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องครับ พระคัมภีร์ข้อนี้บอกเราว่าผู้รับใช้พระเจ้าต้องทำอย่างไรก่อนครับ ผู้รับใช้พระเจ้าต้องทำไงครับ พระเยซูบอกว่าถ้าผู้ใดจะรับใช้เราผู้นั้นก็ต้องตามเรามา ถ้าเราอยากจะรับใช้พระเยซู เราต้องตามพระเยซูครับ และพระคัมภีร์บอกว่าผู้รับใช้ของพระคริสต์จะอยู่ที่ไหนเมื่อจากโลกนี้ไปแล้ว เราอยู่ที่ไหนผู้รับใช้ของเราจะอยู่ที่นั่นด้วย เราจะอยู่ที่เดียวเมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้ว เราก็จะอยู่กับพระเจ้าในสวรรค์นะครับ ก็คือที่ที่พระเยซูอยู่ พี่น้องครับต่อไปครับ ผู้ที่รับใช้พระเยซูในสุดท้ายแล้ว พระบิดาจะทำอะไรแก่ผู้นั้นครับ พระคัมภีร์บอกว่า พระบิดาก็จะทรงประทานเกียรติแก่ผู้นั้น ในวันสุดท้ายเราจะได้รับบำเหน็จ เราจะรับรางวัลนะครับ เราจะรับการสวมพวงมาลัย สวมมงกุฎได้รับรางวัล ในฟ้าสวรรค์เบื้องบนในฐานะที่เราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า พี่น้องครับ ดูอีกตอนหนึ่งแล้วกันนะครับ พระคัมภีร์พระธรรมฟิลิปปีบทที่1ก็21ครับ ฟิลิปปี บทที่1ข้อที่21พระวจนะของพระเจ้าบอกว่า เพราะว่าสำหรับข้าพเจ้านั้น การมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไร อีกทีนะครับเพราะว่าสำหรับข้าพเจ้านั้นการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไร อาจารย์เปาโลมีท่าที ต่อชีวิตและความตายของตัวเองอย่างไงครับ อาจารย์เปาโลบอกว่าสำหรับข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์ และเมื่อตายไปวันไหนก็ได้กำไร ไปอยู่กับพระเจ้าได้รับรางวัล ได้รับ ชัยชนะ พี่น้องที่รักครับนี่เป็นท่าทีของคุณด้วยหรือเปล่าครับในวันนี้ อยู่เพื่อพระคริสต์รับใช้พระเจ้า และจากโลกนี้ไปวันไหนก็เป็นวันแห่งชัยชนะ รับบำเหน็จรางวัลอยู่กับพระเจ้าบนสวรรค์ พี่น้องครับวันนี้เราได้เรียนรู้ว่า พระเจ้ามีพระประสงค์สำหรับพวกเราทุกคนที่จะให้เราทุกคนรับใช้พระองค์ โดยมีเป้าหมายก็คือชีวิตของเรานั้นอยู่เพื่อที่จะรับใช้พระเยซูคริสต์ และเมื่อจากโลกนี้ไปวันไหน ไปรับบำเหน็จรางวัลในสวรรค์ ทีนี้ ถามว่าเราจะรับใช้พระเจ้าได้อย่างไรบ้าง นะครับอย่างแรกเลยครับก็คือการเป็นพยานครับการประกาศ เราสามารถที่จะบอกเล่าเรื่องของพระเจ้าเนี่ยนะครับ ความรักความรอดที่มีอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์เนี่ยให้กับเพื่อนของเราญาติพี่น้องคนรอบข้างของเรานะครับ เพื่อที่จะช่วยคนเหล่านั้นได้รับความรอดพ้นบาปนะครับได้รับชีวิตใหม่ มาเป็นลูกของพระเจ้าและก็ช่วยเข้ามาคริสตจักรนมัสการพระเจ้ารับใช้พระเจ้าด้วยกันต่อไปเช่นเดียวกับที่เราได้กระทำอยู่ ประการที่2ครับการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นการรับใช้พระเจ้าอีกทางหนึ่งด้วยการดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าในทุกๆทางนั่นก็ถือเป็นการรับใช้พระเจ้าครับ ก็คือ เรา จะไม่ทำให้พระนามของพระเจ้าเป็นที่ดูหมิ่นเพราะความประพฤติของเรา คนอื่นได้เห็นความดีที่เราทำเขาก็จะได้สรรเสริญพระเจ้าของเราก็จะเป็นเหมือนกลิ่นหอมที่จะนำให้เขามาอยากจะรู้จักพระเจ้าและก็พบกับความรอดใช่ไหมครับประการต่อมาครับในการรับใช้พระเจ้าในงานด้านต่างๆในคริสตจักรครับนั่นเป็นพระประสงค์เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะให้เรารับใช้พระเจ้าครับ ตามกำลังตามความสามารถนะครับตามของประทานที่พระเจ้าก็ให้กับเรามานะครับเราก็รับใช้พระเจ้าโดยผ่านทางคริสตจักรของเรา ที่เราเป็นสมาชิกอยู่ต่อมาครับโดยการถวายทรัพย์ครับการถวายทรัพย์ก็ถือว่าเป็นการรับใช้พระเจ้าอย่างหนึ่งด้วย ให้เราถวายแด่พระเจ้าเต็มกำลังของเราครับ เต็มกำลังหรือบอกว่าสุดกำลังของเรา เท่าที่เราจะสามารถทำเราก็ถวายคืนแด่พระเจ้าให้กับคริสตจักรที่เราเป็นสมาชิกอยู่เนี่ยนะครับอย่างเต็มกำลัง และแน่นอนครับเมื่อเราถวายด้วยความสัตย์ซื่อพระพรของพระเจ้าก็จะเพิ่มเติมให้กับเรามากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าคนที่สัตย์ซื่อในของเล็กน้อยเนี่ยเขาก็จะได้รับอนุญาตให้ดูแลของมากขึ้นด้วยนะครับ น้องครับและนี่คือตัวอย่างในการรับใช้พระเจ้า สำหรับพวกเราในวันนี้ผมแน่ใจว่าเมื่อเราได้ยินได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าได้เรียนพระคัมภีร์ด้วยกันในวันนี้แล้วเนี่ยเราก็จะตั้งใจแน่วแน่ใช่ไหมครับที่จะให้ชีวิตของเราเนี่ยอยู่เพื่อพระคริสต์และแน่นอนครับนอกจากความรอดที่เราจะได้รับในวันสุดท้ายแล้วเราจะได้รับรางวัลในวันสุดท้ายด้วย เพราะ พระเจ้าจะประทานเกียรติให้กับผู้รับใช้ของพระองค์และ ผู้รับใช้ของพระเยซูจะได้อยู่ที่เดียวกับที่พระเยซูอยู่ และวันนี้ขอเราพูดได้เช่นเดียวกับที่อาจารย์เปาโลพูดและมีท่าทีในการดำเนินชีวิตว่าข้าพเจ้าอยู่เพื่อพระคริสต์ ตายก็ได้กำไร
ขอรับใช้ ชีวิตข้าขอรับใช้ ชีวิตข้าขอให้ทายโอข้าเป็นของพระองค์ ของพระองค์ โลหิตพระคริสต์ชำระข้าจากความบาป จิตข้ากระหายอยากใกล้พระองค์ใกล้พระองค์ เพราะข้าลำเค็ญจิตและกายข้าขอมอบให้ องค์พระคริสต์ องค์พระคริสต์ ขอรับใช้ ชีวิตข้าขอรับใช้ ชีวิตข้าขอให้ทายโอข้าเป็นของพระองค์ ของพระองค์ ขอรับใช้ ชีวิตข้าขอรับใช้ ชีวิตข้าขอให้ทายโอข้าเป็นของพระองค์ ของพระองค์
ขอให้เราร่วมใจอธิษฐานครับข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับในค่ำคืนวันนี้ที่มีโอกาสได้เข้ามาอธิษฐานรับพระพรจากพระเจ้าร่วมกันในการนมัสการในค่ำคืนของวันพฤหัสบดี พระบิดาเจ้าข้าร่วมใจกันอธิษฐานขอพระพรจากพระเจ้าเพื่อกันและกันในค่ำคืนวันนี้ตามพระวจนะของพระเจ้าจงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน พระองค์เจ้าข้าลูกเข้ามาหาพระองค์ด้วยการอธิษฐานวิงวอนทูลขอเพื่อสันติสุข และพระพรของพระเจ้าจะเป็นของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนผู้ซึ่งเป็นบุตรของพระเจ้า พระบิดาเจ้าข้าในค่ำคืนวันนี้อธิษฐานเผื่อสุขภาพของพี่น้องของข้าพงษ์ทั้งหลาย ขอการดูแลพิทักษ์รักษา ขอการปกปักรักษาคุ้มครองจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง ขอพระเจ้าประทานสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ถ้าหากพี่น้องของเราท่านหนึ่งท่านใด หรือญาติพี่น้องของเขาที่มีปัญหาความเจ็บป่วยอยู่ในเวลานี้ พระบิดาเจ้าข้าขอพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ได้แตะต้องรักษาและขนาบเอาความเจ็บป่วยไข้นั้นออกไป เหมือนอย่างที่พระองค์ได้เสด็จไปที่บ้านของเปโตรและพระองค์ทรงรักษาแม่ยายเขาให้หายในทันทีทันใดในวันนั้นพระบิดาเจ้าข้า ได้ยินข่าวพี่น้องของเราบางท่านที่มีปัญหาพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพมีพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายได้ส่งข้อความมาบอกให้อธิษฐานเผื่อคุณรบและภรรยาด้วย ขอบคุณพระเจ้าได้ยินข่าวว่าภรรยาจะออกจากโรงพยาบาลได้ในวันนี้พรุ่งนี้แล้ว ส่วนคุณรบอาจจะต้องพักรักษาตัวอีกสักระยะหนึ่ง พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดดูแลและรักษาให้หายเป็นปกติกลับมามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เมื่อพระองค์ทรงอนุญาตให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น พระองค์จะทรงสอนบทเรียนที่สำคัญ และให้พระคุณของพระองค์ได้บังเกิดขึ้น เป็นผลอันสืบเนื่องที่จะเป็นพระพรไปสู่คนอื่นๆได้ด้วย ว่าไม่ว่าเราทั้งหลายจะเผชิญกับสิ่งหนึ่งสิ่งใด พระเจ้าจะทรงสถิตอยู่และเป็นกำลังแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคน พระบิดาเจ้าข้าอธิษฐานเผื่อสำหรับความเป็นอยู่หน้าที่การงานและรายได้รายรับรายจ่ายของพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่บางคนในช่วงนี้อาจจะได้รับผลกระทบที่แตกต่างกันออกไป ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องบางคนที่ยังคงได้พระพรในเรื่องของรายรับในเรื่องของรายได้ที่เข้ามายังคงมีอย่างมากมาย และสามารถที่จะเป็นพรไปสู่คนอื่นๆอีกอย่างมากมาย ขอพระเจ้าอวยพรให้ยิ่งจำเริญยิ่งยิ่งขึ้นไป รับพระพรแล้วก็รับพระพรเพิ่มเติมยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก อธิษฐานเผื่ออีกหลายหลายคนที่อาจจะได้รับผลกระทบที่มีรายรับน้อยลงในช่วงภาวะวิกฤตเศรษฐกิจและก็ปัญหาการแพร่ระบาดโควิด -19 ในเวลานี้ พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงเลี้ยงดูทุกคน และประทานสติปัญญาในการที่จะ สามารถที่จะปรับตัว และก็มีรายได้จากหลากหลายช่องทางที่จะเข้ามาด้วยสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า พระบิดาเจ้าข้าขอทรงอวยพรในธุรกิจหน้าที่การงานของพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลาย ทั้งในส่วนที่ทำอยู่หรือทำต่อเนื่องกันมายาวนาน และที่จะเริ่มงานใหม่หรือกำลังเริ่มงานใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆ ขอพระเจ้าอยู่ด้วยและอวยพรพระบิดาเจ้าข้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับในค่ำคืนวันนี้ที่มีโอกาสที่จะได้เข้ามาอธิษฐานเผื่อกันและกัน และได้ฟังคำพยานของพี่น้องในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่ออธิษฐานวันสองวันพระเจ้าก็อวยพรและประทานคำตอบ ให้กับพี่น้องของเราเหล่านั้นตามที่ได้วิงวอนทูลขอกับพระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบคุณพระองค์ พระบิดาเจ้าข้านั้นเป็นความรักเป็นพระคุณของพระองค์ที่ประจักษ์ชัดเจนให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย และผู้คนทั้งปวงได้รู้ว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่ และพระเจ้าองค์นี้รักเราทั้งหลายจริงๆ ขอบคุณพระเจ้าที่อยากจะอธิษฐานเผื่อสำหรับคนไทยทั้งประเทศพระองค์เจ้าข้าที่จะได้มีโอกาสมาเชื่อในพระเยซูคริสต์มาเป็นลูกของพระเจ้า รับพระคุณรับความรักจากพระองค์ เพราะว่าจริงๆแล้วหลายคนคนไทยเรายังไม่เข้าใจ ในเรื่องของพระเยซูคริสต์ในเรื่องของพระเจ้าเขาคิดว่าเป็นแค่อีกหนึ่งศาสนาหนึ่งหรือเป็นอีกแค่หนึ่งทางเลือกหนึ่งพระบิดาเจ้าข้าแท้ที่จริงแล้วหาเป็นเช่นนั้นไม่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของคนทั้งโลกและทรงส่งพระเยซูคริสต์มาช่วยคนทั้งโลกให้ได้รับความรอดข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ใดเล่าจะตายเพื่อบาปของข้าพระองค์ทั้งหลายรับโทษบาปของข้าพระองค์ทั้งหลายนอกจากองค์พระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นจึงอยากให้คนไทยทุกคนได้รู้จักความจริงนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะกำจัดเอาสิ่งที่ปิดบังดวงตาของคนไทยนั้นให้ออกไปและขอประทานแสงสว่างของพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาสู่จิตใจของคนไทยเพื่อเขาจะเปิดตาเปิดใจออกและได้เห็นความจริงและความรักของพระเจ้า ขออวยพรและสถิตอยู่กับพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์นำเอาความจริงนี้ข่าวดีนี้ความรอดของพระเจ้านี้ไปบอกกล่าวแก่คนรอบข้างพระบิดาเจ้าข้าอธิษฐานเผื่อเป็นพิเศษอีกครั้งหนึ่งสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ของเราที่กำลังทำงานหนักด้วยความเหน็ดเหนื่อยในการต่อสู้กับวิกฤตการระบาดของโควิด -19 พระบิดาเจ้าข้าขอทรงโปรดเมตตาอวยพรและเสริมกำลังบุคคลเหล่านั้นให้มีสุขภาพดีทั้งกายและใจแข็งแรงพระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าอวยพรชีวิตของเขาและครอบครัวของเขาอธิษฐานเผื่อสำหรับเรื่องของการฉีดวัคซีนบางคนยังคงมีความวิตกและมีความกังวลอยู่ขอพรจากพระเจ้าวันนี้พระบิดาเจ้าข้าทุกคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนขอพระเจ้าทรงโปรดให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีผลกระทบข้างเคียงไม่ว่าก่อนหรือหลังขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพระบิดาเจ้าข้าให้ทุกคนมีความมั่นใจเมื่อไปฉีดวัคซีนรับการฉีดวัคซีนนั้นพระเจ้าจะสถิตอยู่ด้วยอวยพรให้ผลแห่งการฉีดวัคซีนก็จะเป็นผลดีสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในชีวิตของเขาขอให้ทุกคนจงได้รับการอำนวยอวยพรอธิษฐานเพื่อเด็กๆลูกหลานที่จะต้องเดินทางไปเรียน หรือไม่ก็เป็นการเรียนผ่านทาง ออนไลน์ขอพระเจ้าอวยพรและดูแลด้วย ขอให้สติปัญญาของพระเจ้าอยู่เหนือลูกหลานของเราทุกคนขอพระเจ้าอวยพรทุกคนจนกว่าเราจะพบกันใหม่อธิษฐานกราบทูลขอพรนี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้า ราชากร สรรเญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน